ดือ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  ดือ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 
First reports were from Seattle-Tacoma Airport's air traffic control, but now we're getting radar hits from Portland International.
สวัสดีทุกคน ด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Liquiix อีกเช่นเคยนะครับ กับ เกม
So they're traveling south.
Jurassic World Evolution
Probably because of the weather.
ภาคสอง นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่โอเรกอนนั่นเองนะ
Agreed. They're migrating. But
วันนี้อาจจะ Energy น้อยๆนิดนึงนะครับทุกคน
what happens if one of these animals decides to play chicken with a commercial airliner?
เพราะว่า เออไม่ค่อย ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะ Energy อาจจะน้อยๆหรือว่าอาจจะแบบพูดไม่
This is the modern world and the prehistoric one on a collision course.
ไม่ค่อยมี monotone นิดนึง อาจจะ monotone นิดนึงนะ อ่ะ โอเค ขอ pause เกมนิดนึงนะ จุดจุดนี้ อยู่ดีๆเขาก็เอาเรามาทิ้งกลางป่าแบบนี้เลย ดูเหมือนว่าวันนี้เราอาจจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Aviary Dome หรือว่าการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไดโนเสาร์ที่เป็นไดโนเสาร์แบบสัตว์ปีกนะครับ Aviary หรือว่าพวกสัตว์ปีกทั้งหลายนั่นเอง เนาะวันนี้เราจะมาเรียนรู้การ เอ่อดูแลสัตว์ปีกกัน โอเค ผมก็ต้องสร้าง Aviary Hatchery มาตรงนี้ โอ้โอเค ต้อง research ด้วยใช่ไหม เอ่อ Aviary อันนี้ อันนี้มีมาแล้ว อันไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ส่งนักวิทยาศาสตร์ไปวิจัย ผมมีนักวิทยาศาสตร์อยู่ไหม อ้าว นักวิทยาศาสตร์ไม่มีเลยอ่าขอดูก่อนมีใครเก่งๆบ้าง อยากได้ คนนี้มาละกันโดโรธีนะครับผม เพราะว่าค่าโลจิสติกเขาเยอะเนาะ แล้วก็ อืม ขอดูคนนี้แล้วกันเนาะ ค่าโลจิสติกเขาก็เยอะ คนนี้สองหนึ่งหนึ่งขอดูนิดนึงนะฮะ หรือจะเอาโนอาวูดมาก็ได้นะอ่ะทำงานเรื่องของ Expedition เร็วขึ้นด้วย คนนี้ก็น่าสนใจ เอามาสองคนก่อนแล้วกันนะ เบาๆเบาๆ สบายๆ โอเค เดี๋ยวเราไปในส่วนของ Aviary Dome กันนิดนึงนะครับผม เอาสองคนนี้มาทำการวิจัยเรียบร้อย เอ่อ มีอย่างอื่นอีกไหม ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องปล่อยเกมไปเรื่อยๆก่อน ก่อนอื่นก่อนได้นะครับ เราจะ ต้องสร้าง Expedition Center ก่อนเนาะ
If Owen and Lambert do what they say they can, we're going to need facilities in place for the flyers when they arrive.
โอเค
Let's start with some aviary domes
อ่าเรียบร้อย สร้างถนนเข้ามา
and a hatchery.
เราต้องสร้าง Aviary Dome แล้วก็ Hatchery นะครับ
Oh, we also need an expedition center, and as you heard,
ผม โอเค
time is not on our side.
ตามนั้น วันนี้ไม่โอ้โอ้ Aviary นะครับผมก็จะเป็นโดมนะครับ ที่สำหรับสัตว์ที่เป็นสัตว์ปีกเนาะสามารถขยายโดมแบบนี้ได้ โอเค แล้วก็มีทางเข้าเฉพาะทางด้วย ว้าว โอเค ในภาคหนึ่งไม่มีสิ่งนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่เราจะได้มาเรียนรู้กัน ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกัน ตอนนี้เราสร้างไปเรื่องของ Expedition Center ตามตาม quest กันก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เรียบร้อย อาจจะต้องวิจัยให้เสร็จก่อนนะผมว่าผมอาจจะยังไม่รีบในเรื่องของ เอ่อ อื่นๆใดๆนะครับผม อ่ะ ขอเร่งเวลากันก่อนนิดนึง Let's go let's go ให้ เอ่อ อันเนี้ยเขาเสร็จเรียบร้อยก่อนนะ แล้วเราก็ไปวิจัยอันต่อไปกันเนาะ โอเค เรียบร้อย วันนี้ก็ อาจจะกินอะไรผิดสำแดงมาไม่รู้ทุกคน คือแบบว่าท้องไส้ปั่นป่วนรู้สึกเหมือน <laughs> เหมือนมีไข้ไม่สบายตัวมากๆนะครับผม ก็กินยากินอะไรไปแล้ว ก็ค่อนข้างดีขึ้นมาในระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ เออ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็ถือว่าถูๆไถๆกันไป ไม่อยากจะ เอ่อ จากเพื่อนๆทุกคนไปนะ อยากจะมาอัดคลิปให้ดูกัน ก็เลยโอเคมาสักหน่อยก็แล้วกันเป็นสั้นๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะต้องสร้างตัวโดม อู้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เออ สร้างโดมแบบนี้ก่อนแล้วกัน หนึ่งโดม แล้วก็มาในส่วนของ Hatchery ใช่ไหมแบบนี้ อ่ะ ถูกต้อง แล้วก็ต่อทางเดินมาเลย โอเค เรียบร้อย ทางเดินอันนี้ก็เข้าไปแบบนี้นะครับผม ต่อมาเราน่าจะไปเรื่องของ Expedition กันต่อ เนาะ Expedition นะครับผม กดไปที่ โอ้ ไม่ใช่อันนี้ กดไปที่ Map Management ไม่ใช่ เบลอ เบลอแล้วผมจะทำอะไรวะ <laughs> อ๋อ ไปที่ Expedition อันนี้นะครับผม ดูเหมือนว่าก็ยังไม่มีสัตว์อะไรให้ค้นหาสักเท่าไหร่นะ อาจจะให้สร้างไว้ก่อนหรือเปล่า โอเค ตรงยาวมาแบบนี้เรามี Ranger Team แล้ว เรามีอื่นๆ โอเค เรามี Ranger Team หรือยัง ผมขอดูก่อนนะ มี Staff มี Control Center มีอื่นๆมากมาย แต่ว่าเรายังไม่มี Response Facility เนาะ อ๋อ ใช่ไหม ใช่แหละเรายังไม่มี Response Facility เลย
We're ready on this end. We can send out expeditions for remote capture.
โอเค เดี๋ยวผม ขอ
These creatures can cover a lot of ground from the air,
สร้าง เพิ่มเติมก่อนนิดนึง แล้วกัน
so we should snap to it.
นะฮะ เพื่อเป็นการ
All right, let's fly the not-so-friendly skies.
ปลอดภัยเอาไว้ก่อน ผมไม่รู้ว่าเขาให้สร้างไหม แต่ผมอยากสร้าง มัฟ Agent Message Incident Alert นะฮะ ผมน่าจะเป็นตัวนี้ชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้อะ เออ go to Incident Alert ไปไปไป เอาคนนี้ไปนะครับผมเพียงพอแล้ว Expedition เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่า
We have captured flyers ready to deliver.
easy สบาย สบาย
Have them brought to the aviary hatchery by our transport team.
ตรงยาวมาแบบนี้ แล้วกันนะ โอเค
We'll then release them into the domes.
อันนี้ทางเข้ามาแบบ นี้ สวยงาม อันนี้คือ
And by release, you mean contain?
อ๋อ ไม่มีทีม to assign ที่จะเข้าไปดูแลนะครับผม
Yes,
เราก็ต้องสร้างมาก่อนเนาะ
in a controlled environment and under our supervision and care.
โอเค ก็ ถือว่า ดูดีดูดี
Excellent.
นะ แบบนี้
We should be on schedule to deliver assets to the other site.
เออ เอ่อ ตอนนี้ก็จริงๆก็อาจจะแบบดีขึ้นเล็กๆน้อยๆแล้วนะทุกคน ยังแบบมึนหัวตัวร้อนเหมือนไข้จะขึ้น แบบว่าอาการนี่คือแบบ แย่มาก ตอนแรกเมื่อวานยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่วันนี้นี่แบบว่า โอ้ my god คือ ปวดท้องมากๆ ตื่นปวดท้องจนแบบว่า จนตื่นเลยเคยเพื่อนๆเคยแบบว่า ปวดท้องหนักจนจนตื่นไหม เออ ก็เลยกินยากินอะไรไป น่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวาน เออผมกินเยอะไปด้วยละมั้ง คือแบบว่ากินทั้งวันเลยกินตั้งแต่ตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่พักไม่ผ่อน <laughs> กินเยอะไปก็อย่างนี้แหละ อ่ะ เราได้เพรันโรดอนมาแล้วนะครับผม แล้วก็ เอ่อ ส่งน้องเข้ามาในนี้เลย เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่งเข้าไปผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้างในเนี่ยมันจะต้องให้อาหารอย่างไร โอเค เอ่อ พื้นที่ข้างในมันต้องทำยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะ มันทำแบบนี้ได้ไหม ปลูกต้นไม้เข้าไปข้างในได้ไหม โอ้ ได้นี่ โอเคนะอย่างนี้ แล้วมันขยายตัวอันนี้ได้ไหม อ๋อ ขยายแบบนี้ได้ โอเค ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมสร้างใหญ่มาสองอันแบบนี้แล้วกัน คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เออ มัน มันต้องสร้างเท่าไหร่ นะ ก็เผื่อเผื่อพื้นที่ไว้ก่อนแล้วกัน นะ จุดจุดนี้เราส่งทีม เอ็ม ยู วี เข้าไปด้วยแบบนี้ สวยงาม ตอนนี้ก็คือลำเลียงกัน วายวาวุ่นเวอร์ นะ เรียงต่อแถวกันมาจะส่งน้องเข้าสู่กรง กรงก็จะเป็นกรงเหล็กแบบนี้เลย นะ เป็นกรงเหล็กเหมือนจะกรงเหล็กสองชั้นปะ หรือว่าแค่ชั้นเดียว แต่ว่ามันแค่มีโครงข้างใน เฉยๆเนาะ ก็เข้ามาดูข้างในแบบนี้ได้ อุ้ย ถือว่าเท่อยู่นะ เอาจริงๆแล้วอะ ไหนหาน้องไม่เจอ นี่ไงน้องมาแล้ว บินกันขึ้นไปนะ ผมว่าผมต้องสร้าง เออ บ่อน้ำด้วยปะ นิดนึงอะ ผมอาจจะต้องสร้างบ่อน้ำไว้ตรงนี้ อ่า ตรงกลาง รวมถึงปลา ปลาต้องเอาไว้ตรงไหน ต้องการ floral water ก็คือตรงนี้เนาะ อาจจะแบบพื้นที่มันอาจจะไม่พอ งั้นผมทำเต็มๆแบบนี้เลยละกัน แล้วก็ลงไปเลย ใส่ปลาลงไป เออ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราก็สามารถใช้ ตัวนี้ได้ถูกไหม เดี๋ยวนะ ตัวไหนนะ เออ ตัวนี้นะครับ Ranger Team แบบนี้ หรือว่าจริงๆในนี้เขามีอยู่แล้ว อ๋อ มันไม่จำเป็นจะต้องมีนะ ก็คือข้างในเขาก็มีคนคอยดูแลอยู่แล้ว เรียบร้อยเนาะ มี Pilot Drone โอเค ผมขอดูน้องหน่อย Edit Environment เอ่อ ไม่มีหิน ผมขอหินเพิ่มเติมใช่ไหม ได้เลย ได้เลย Rock เอาไปเลย หิน หินแบบเต็มที่ หรือว่าหินอันนี้ หินอันนี้ ปั๊บ ปั๊บ โอเค ถือว่าดูดี ดูดี ดูดี นะฮะ แบบนี้ จะได้มีหินให้เกาะแน่เลย ชอบไหมจ๊ะ ชอบไหมจ๊ะ โอเค มีปลา มี Open Space Open Space ไม่พอ เออ น้องไม่ต้องการ ไม่ต้องการต้นไม้ เราลบ เราลบต้นไม้ออกแบบนี้แล้วกัน อ่ะ น้ำไม่พอ เออ น้ำ โอ้ เป็นตัวที่ต้องการน้ำเยอะมากเลยนะ รวมถึง Open Space ด้วย Open Space ไม่พอตอนนี้นะ แต่น้ำพอละ แบบ เฉียดเฉียด โอเค
Looks like we might be getting things under control.
อย่าง หล่อเท่
I would say famous last words.
โอเค ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้อง
But given the number of times that I could have used this very phrase over the years, I'm going to go with, uh, quote, predictable,
สร้าง พื้นที่เพิ่มเติมมานิดนึงนะ แบบนี้ได้ไหม โอ้ มันต่อ แบบนี้ไม่ได้เหรอ
unquote, last words
ทำไมอ่ะ
instead.
Doctor Malcolm, why are you contacting us?
ทำไมต่อแบบนี้ไม่ได้ too close to พีพี
Same thing as always, the dinosaurs, and my obsessive need to witness the car crash when it happens.
อาร์ อ๋อ อย่าง เงี้ย ได้แล้ว โอเค น้องอยากได้อะไรอีก Open Space ได้เลยได้เลยรอรอแป๊บ
Good to hear from you again, Doctor Malcolm.
หนึ่งนะ
<laughs> Ah,
เดี๋ยวทำ Open Space ให้
Doctor Dua, you're now increasing the uh, so-called intelligence
ไป ที่ การูดอน แล้วก็ดู ที่ Database อันนี้หรือ
part of the C I A, if I'm to uh, understand correctly.
เปล่า เออไม่ใช่ ไป ที
We do what we can.
่ Genome
Yes,
อันนี้ แล้วก็มา ท
yes, we do what we can, and sometimes
ี่ อันนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาบอกว่าให้มาดู
more than we should.
ไหนวะ
Interesting times, and I mean times
อ๋อ นี่ไง อ่า มันมีรูปลักษณ์ที่ต่างกัน
as the dinosaurs
ด้วยนะแบบนี้
are living in ours.
นะครับผม
Should they be here?
โอเค
No.
มี เอ่อ ความกว้าง
Are they?
ความสูง น้ำหนัก
Yes.
ทั้งหมดก็คืออยู่ใน
Ergo, they should.
นี้หมดเลยเนาะ แล้วก็โผล่ใน
And the hidden hand of chaos
ภาคไหนบ้าง น่าจะนะอันนี้ ผมไม่แน่ใจ
is revealed.
อันนี้น่าจะแบบ หมายถึงว่าโผล่ใน Jurassic ภาค
It's what else remains hidden that's concerning me at the moment, Doctor.
ไหนบ้างนะครับ โผล่ตั้งแต่ภาคแรกจนถึง
Oh, yes, indeed. Yes, yes.
สุดท้ายเลยนะ
And that's why I brought somebody with me to help shed some light in this regard,
โผล่ทุกภาคบอกเลย ว่า ของแน่น โอเค
Mister Isaac Clement. Yeah, a specialist of, uh, of the spectacular.
รอกันนิดนึง
Uh,
เอ่
you should be hearing from him soon.
อ อ๋อใช่ เรายังไม่ได้ทำตัวนี้เลยนะครับผม
These dinosaurs require feeders if they're to stay healthy.
View Gallery มาแบบ
Stay on top of it.
มาแบบนี้แล้วกัน น่าจะแจ่มแมวสุดๆ ทางตรงเข้ามาแบบนี้ โอเค
Hey, I'm Isaac Clement. Doctor Malcolm should have mentioned me earlier.
ตอนนี้น้องมีพื้นที่ เพียงพอแล้วนะ
We have some specific requirements, including a ranger team to gather information and monitor the animals within the aviary.
ผมว่า น่าจะได้ละ สบายสบาย นะต้นมง ต้นไม้อะไรไม่จำเป็นทั้งนั้นละตอน นี้ก็บินวนไปเรื่อยๆ
A viewing gallery is also on our list.
ไม่ต้องมีอะไร เลย ไม่ต้องมีต้นไม้ด้วยเออ
So
เลี้ยงง่ายเหมือน กันนะ
now it's on yours.
<laughs> เลี้ยงง่ายเฉยอะตัวนี้ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราสร้าง Aviary View Gallery นิดนึงนะครับ เพื่อทำการศึกษาให้ตัวน้องๆ เนาะว่าน้องๆ เนี่ย โอเคดีหรือเปล่า นะ โอเค ทำไมวันนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าไม่ค่อยมีแรงพูดมากเท่าไหร่ นะ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวรอผ่านไปอีก สามสิบ วินาที นะ น่าจะเรียบร้อยแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใดๆ เนาะ อู้ มีกลางวันกลางคืนด้วยเหรอ หรือว่านี่แค่เป็นแบบว่าเมฆเฉยๆ quest ต่อไปนะครับ ก็คือทำให้
Hey, Claire. I've been thinking.
เพรา โนดอนนะครับผม
You think it makes me nervous.
ก็สบายเกิน
No, no, seriously.
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งนาทีครึ่ง
Why the flyers?
บอกเลยว่าเราสบายอยู่แล้ว
Uh, okay, I'm not following you.
เราแบบ ว่า เทพๆอยู่แล้วอันเนี้ย
Doctor Malcolm starts contacting Doctor Dua from who knows where
นะร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก ตัวใครอยู่ในนี้ก็ สบายหมดเลย
when these flying reptiles become an issue.
โอ้มีหิมะ ตกด้วยอาจจะมีเรื่องของ
Why?
สภาพอากาศแล้วก็อุณหภูมิด้วยหรือ
Because they introduce a unique danger
เปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
and
อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันเนาะว่าหลังจาก
he's concerned.
ที่
Yeah, that's that's probably it.
ตัว เพราโนดอนเนี่ย
Let's not get ahead of ourselves, Owen.
ครบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะ เป็น quest อะไร
For now, we should make sure the satisfaction levels for the flyers is high.
ต่อไป เนาะ quest ต่อไปนะครับ ให้ expand
That's verifiable data we can use.
อ๋อ
Forget the conspiracy angle.
โอเค โอเค ก็คือขยาย
Hello? We're chasing prehistoric animals, Claire.
พื้นที่เพิ่มเติมเนาะ
Reality ain't what it used to be.
เอ่อ ขยายพื้นที่เพิ่มเติมแบบนี้แล้วกันได้ไหม ขึ้นมาแบบนี้ไม่ ไม่ได้ เออ ฝั่งนี้ได้ไหม
Yeah, you were right, Doctor Malcolm.
ฝั่งนี้ ได้
Uh, it's it's sort of my thing.
แล้วก็เอ่อตัว
The facility is functioning as anticipated.
hatchery เพิ่มเติมแบบนี้ได้
We have enough assets in the pipeline that we should be able to move forward soon.
อยู่ นะ เพิ่ม แต้มให้มันครบ พันแปด ก็คือ เพิ่มเพิ่มไปเถอะ
Right now we're putting out brush fires, but this this is an inferno
พอให้เราเพิ่มอะไร เราก็เพิ่มไปให้หมด <laughs> ทำตาม quest นะเป็น
that could engulf the world.
คนใส่ซื่อทำตาม quest ไปเรื่อยๆ
Your concern is noted.
โอเค
For now, I suggest we focus on this location.
หรือว่า
It's about high welfare and visibility for the animals.
อ่า
And safety for the D F W staff, of course.
ไม่เห็น ขึ้นเลย เออ ทำยังไงอ่ะอันนี้
Learning to coexist with the dinosaurs is a process.
อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ
We're getting there.
คือผมต้องไปจับ เพิ่ม
And if we don't, where's that leave us?
โอ้เอ้ยเกิดเลย
We will have created an apocalypse
ลบอันนี้ทิ้ง นะไม่จำเป็น
born of our arrogance,
เติมน้ำมันลงไปหน่อยนิดนึง
humanity versus the dinosaurs, and
มับมับมับเรียบร้อย
honestly, I'm not sure who deserves to win.
ก็ คนป่วยก็จะเบลอๆนิดนึงนะทุกคนนะ ผมจับตัวนี้ละกันตรงนี้ได้สองตัว เอานี้มา แล้วก็ตรง
If we want to find success, we must look to the sky.
นี้ ผมอาจจะต้อง เอ่อ
That means more flyers
จ้าง นักวิทยาศาสตร์เพิ่มนิดนึง
and more species of flyers in the aviaries.
นะเรื่องของโลจิสติก
Flap, not flop. Huh?
โอ้
Huh? Huh? <laughs>
คนนี้น่าจะเก่งสุดแล้วนะครับผม เรื่องของโลจิสติก โอเค โอ้ มัน train ได้ด้วยนี่ train เอ่อ ก็ต้องมาที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า อ่ะ ลองดูก่อนละกัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้คืออะไร Scientist Training นะครับผม โอเค เพิ่มไปเลย ทำงาน ทำงาน ทำการ มาเรื่องของอันนี้ละกัน สี่คนพอดี นะ จะได้ ฝึกตัวของนักวิทยาศาสตร์ให้เก่งขึ้น จะได้ประหยัดชีวิตลง ประหยัดชีวิตลงอะไรวะ ประหยัดค่าใช้จ่ายลงนะครับผม แล้วก็ fill up ทุกอย่างไปเลยนะ งบมันเหลือๆนะ คนมันรวยๆ ก็ อืม อย่างนี้แหละ อืมอืม พูดเลยวะเนี่ย โอเค ก็จะทำการส่ง เทกาโลดอนมาอีกสี่ตัวนะครับผม ส่งมาลงมาเลย
Asset transit.
เรียบร้อย คิดว่าพื้นที่เท่านี้
Research upgrades for our buildings so that we can support more science.
น่าจะ พออยู่นะ เดี๋ยวผมส่งนักวิทยาศาสตร์เขาไป
The result?
พักกันนิดนึงแล้วกัน
Expanded opportunities for the park
เนาะ เพราะ ว่าการทำงาน
in both dinosaurs and exhibits.
เยอะๆเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ อ่ะ ก็ส่งไปพักนิดนึงแล้วกัน เรื่องของ การฝึกฝนสำเร็จแล้ว เดี๋ยว ผมฝึกคนนี้ เรื่องของโลจิสติกเพิ่มเติมแล้วกัน เนาะ โอเค คนนี้ก็ฝึกเรื่องของ โลจิสติกเพิ่มเติมเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ โอ้ มัน training เพิ่มเติมแบบนี้ได้เหรอ อ๋อ ไม่ได้ละ ก็คือต้องการอันนี้เพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวผมเอา คน เอ่อ เอาสัตว์มาเพิ่มไหม อันนี้หนึ่งอัน Staff อาร์ บี ซี ไม่ว่างละ โอเค ไปดูหน่อยซิมีโรคหรือมีอะไรหรือเปล่า ส่งคนเข้าไปตรวจสอบนิดนึง นะครับผม เอ่อ attract direct control อ๋อ ไม่ใช่สิ
Exit confirmed.
เอ่อ ผมต้อง กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็ ไป เออ ไม่ใช่ ผมต้องกดมาที่ เอฟ ซี เอ๊ะ ผมต้องกดไปตรงไหนล่ะ ผมเบลอ อ๋อ กดมาตรงนี้ <laughs> เบลอจริง โอเค ขอเข้าไปดูหน่อยนะว่า น้องๆต้องการอะไรหรือเปล่านะ จะได้หาให้ถูกหาให้เจอหาให้แบบ สบายอกสบายใจ เปิดประตูหน่อยครับ scanning
Asset has been delivered.
อ่า waiting for drone อยู่นะครับผม โดรนเข้าไปเรียบร้อย เหมือนก็ดูโอเคอยู่นะ แต่ว่าปลาเหมือนจะไม่พอหรือเปล่า เออ ปลาไม่พอเนาะ แต่ว่าอยู่กันเยอะขนาดนี้ ปลาบ่อเดียวมันจะไปพอได้ยังไง ผมว่า เออ หมุน หมุนนิดนึง หมุน อ่า ขอปลาอีกหนึ่งบ่อแล้วกันเนาะ
Delivery complete.
missing water นะครับ พื้นที่น้ำไม่พอ โอเค เราจัดพื้นที่น้ำให้น้องเพิ่มนิดนึง ปื๊ด พอยัง พอยัง พอแล้วนะ ไม่ เอาเยอะเหมือนกันนะเราอะ โอเค ตอนนี้เราได้ หนึ่งพันแปดร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ย สบายเป็นเวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นานขึ้น อะไรวะ พูดเลยวะ เออ นั่นแหละ ทุกคนเข้าใจผมใช่ไหม ไม่ใช่ ทุกคนเข้าใจผมใช่ไหมว่าผมจะจะจะสื่ออะไร เออ เข้าใจแหละ ผมรู้ว่าทุกคน ทุกคนเก่ง นะ โอเค เหมือนเราจะจับตัว เทกาโลดอนมา อ๋อ อันนี้เป็น ซีโอพีโอกันทัส นะครับผม มันจับมาพร้อมกัน มันจะ มันจะแง้มกันไหม ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ่อ ขอสองนาทีเลย แป๊บหนึ่ง รอบนี้ผมมาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน นะ เออ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะอยู่รวมกันได้ไหม แต่เพื่อความปลอดภัยที่ดีที่สุดก็คือ แยกเนาะ แยกดีกว่า ประมาณนี้ โอเค เข้ามาตรงนี้ ไฟฟ้ามาถึงไหมอ่ะเดี๋ยวรอดูกันก่อนนิดนึง อ่า เรียบร้อย นะครับผม mission complete แล้ว โอเรกอน อู้ ผ่านแล้ว ไวมาก น่าจะทำให้ทำความรู้จักเกี่ยวกับ เอ่อ ตัวสัตว์ปีกเพิ่มเติมเฉยๆ
But what appeals to the senses
โอเคยังไงก็ตามนะครับ ขอบคุณทุก คนมากที่
is the asymmetry of nature.
รับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ถือซะว่าเป็น part สั้นๆ
Its rough edges, its mistakes, a tree that is both out of place and exactly where it needs to be.
แล้วกันนะ ก็โชคดีถือว่าไม่รู้ ว่าโชคดีหรือในโชค ร้ายนะก็คือ ไม่ค่อยสบายพอดี <laughs> ถ้าอัดเล่นนานๆแล้วเวียนหัว
Much like
นะครับผมแต่ว่า
the dinosaurs.
part นี้ก็ดันสั้นพอดีพอดี เลย
Excuse me, Doctor Malcolm.
ยังไงก็ตามนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก
There are reports of a large herd of subject animals roaming freely in Yosemite.
ที่ รับชมจนถึงตอนนี้ ใครชอบก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
To my point,
มีอะไรก็คอมเมนต์ได้ผมอ่านทุกๆ
chaos.
คอมเมนต์เสมอๆเลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม
Don't you just love it?
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย